งัวผู เห็นงัวผูโอ้งัวผูตัวนี้อยากหูราคาเด้เปิดไว้เท่าใดเนาะนี่ ผูงามๆนะคะ โอ้ ผูงามๆว่าหันว่าหันเห็นผูสายหูผูงามๆนี่เท่าใดเนาะพี่สวัสดีค่ะ
ครับ
ของพี่บอ
แม่น
เปิดไว้เท่าใดจ้า
เปิดไว้เป็นแปดหมื่น
แปดหมื่นมีผลงานไปนี่พร้อมใส่งานบ่
นี่แล้วยี่สิบกว่าตัว
บาด มีแล้วยี่สิบกว่าตัวนะคะพร้อมใส่งานนะคะแปดหมื่นบาทแข้งขาเล็บ เบิ่งเครื่องเพจนะคะ
รับประกันรู้ยังว่าเจ้าของซื้อมา
ประกัน
ช่วงลงหน้าน่ะมันบ่มีเวลาอยู่น้ำมัน
ค่ะ หูพร้อมนะคะนี่ แปดหมื่นนะคะหัวหูได้จับได้ใบได้รูปได้มีผลงานยี่สิบกว่าโตแล้วค่ะ เอาไปนี่พร้อมใส่งานเลยพี่เพิ่นว่า
รับประกันเลยเห็นบ่เล็บหน้า
ค่ะ
แข้งขา
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเล็บคืองามแต่
แล้วเบิ่งเอา
ขาใหญ่อุจุอยู่
คือเจ้าของนะรอคือเจ้าของนะ
อ่ารอคือเจ้าของงัวนี่ล่ะพอแล้วว่าเนาะ อ่าว่าต้องไปเปรียบใส่เพื่อนเปรียบใส่เจ้าของงัวโหลดพะนะวะ คุณนะคะแล้วยางโชว์เลยค่ะคุณน่ะโอ้
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
อ๋อลูกซีไหว้ป่ะคะนี่
ครับ มีใบมีหลอดเรียบร้อยเขาก็
บัตรติ อ๋อใบหลอด
สามปีเต็ม
ใบหลอดครบสามปีเต็มพร้อมใส่งานผลงานยี่สิบกว่าโตแล้ว
แมน
ป้าดตัว
เอาโมมีเวลา อยู่น้ำมือซื้อดอกถ้าเป็นซื้อกล้วย
พ่อ โอ้ <laughs> เราจับหลายอย่างแล้วมันมีเวลาเบิ่งงัวเล่านะคะเราเลยอยากปล่อยออกเนาะ
เอามาไว้มันโมมีเวลา
อืม งามค่ะ เบิ่งแข้งขา
ยิ่งบายได้สบายนี่แม่บ้านเลี้ยงให้นี่
อืม
เอาล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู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 ติเทศเนาะเพิ่นว่าโอ้ยแล้วอย่าหนู
ญาติมันบ่เคยเข้า
ว่าเคยเข้าใกล้นะคะคนแปลกหน้าอะค่ะพ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าค่ะ
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่ค่ะ
แปดหนึ่งเจ็ดสี่
แปดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์แปดห้าสี่หนึ่งสี่แปดหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะพ่อหยังนะจ้า
พอไหว
พ่อหลอยง่วยพ่อไหวง่วยใสพ่อ
พอไหวพอไหว อยู่อันเรื่องนกท่าเฮา
โอ้ง่วยอยู่เรื่องนกท่านะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อพ่อหลอย
พอไหว
พ่อไหว พ่อไหวง่วยอยู่เรื่องนกท่าส่งจากกิโลพ่อคะแม่นส่งนี่
กันโทรคุยกันบ่ยากดอกราคาบ่ต่อหลายก็ได้เป็นร้อยโลพุ่นล่ะ
อ๋อ อ๋อโทษขันผู้ใดสนอกสนใจงัวผูนะคะเป็นไปเป็นเจ้าเจ้าฝูงหรือว่าพอพันธุ์เนาะพอเนาะเอาไปใส่เอาไปใส่งานได้เลยนี่ตัวนี้
ได้เลยได้เลยได้เงินเลย
ก็คือสามารถที่จะไปผสม น้ำบานน้ำหยางเขาได้เนาะพอเนาะ
แม่นความสมได้มือละสองตัวอยู่บ้านช่วง
กระโทษ อ๋อสม
มันค่อยบ่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ คันอยากได้นี่ก็คือสามารถที่ไปเป็นเป็นอาชีพได้เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไปหาเงินได้เลยนี่เอาไปนี่คือได้เงินเลยจับเงินจับทองเลยเนาะพ่อเนาะ
ได้เงินเลยได้เงิน
แล้วก็เชื่องเนื้อหนังแล้วก็ดีโครงสร้างแล้วก็ใหญ่สูงร้อยหกสิบบวกบวกคนละ
เฟียงกินเฟียงดีหกสิบกว่า
ค่ะหกสิบร้อยหกสิบกว่าร้อยหกสิบบวกบวกเนาะเครื่อง สีกับแดงงามลูกลูกซีไว้ได้เนาะบอกหนูว่าค่ะ
ลูกที่ไหวศูนย์เก้าหก
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกเนื้อหนังดีสีงามเนาะค่ะโทรหาพอไหวแล้วใดการส่งการหากะจังค่อยคุยกันพอแล้วว่าขันต่อบ่หลายนี่ก็ไปเด็กหมดละว่าจะถือใจกันเนาะพอเนาะ
ครับครับได้
ขอบขอบคุณนะคะพ่อขอบคุณค่ะงามค่ะหัวผูตัวนี้พร้อมใส่งานได้เลยนี่ขันเอาไปก็สามารถใส่งานได้เลย อ่ะเขาถามงัวนี่มาแล้วเขาลองถามงวดกลางกลางเบิ้งเนาะ ไป เดี๋ยวหนูอยากถามงวดราคากลางกลางเบิ้ง เฮ้ยพ่อบุญตอนนี้ พ่อบุญสวัสดีค่ะ พ่อมาเบิ้งงัวบ่
ครับมาถามเพิ่นคือเราบ่ทันได้หยังมามื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้หยังมามามาเลาะมาเบิ้ง
ครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
อืม
บ่ได้เอาหยังมานำดอก
มื้อนี้บ่ได้เอาหยังมานำ
พักผ่อนพักพักพัก พักงัว
<coughs> ผักงัว
งัวช่วงปีใหม่
อืม แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่นี่พ่อ
แม่ลูกเปิดได้หกสิบสามครับผม
หกสิบสามแม่ลูก
แม่ลูกลูกเก้สามหนึ่งครับนี่ใบ
อ๋อลูกแค่สามหนึ่งบ่นี่ใบหลอดครบ
ใบเราก็ลูกแม่มันก็สมแล้วสามหนึ่งคือกันครับ
อ๋อแม่กับผสมสามหนึ่ง
ก็ได้สิบห้ามือครับต้องท่านรอบ
โอ้ยังบ่ได้ทานรอผสมสิบห้ามือบ่ทันได้ทานรอลูกแค่สามหนึ่งนะคะนี่หกสิบห้า
แปดพันไหม
โอ้ นี่ค่ะโอ้ แล้วกันยังตาม นี่ค่ะโอเคสามหนึ่งนะคะหกสิบห้า แม่กับสมแล้วแต่ว่าท่านได้พานรอบเลยพันได้ประกัน นะคะ ป้ากระดานหลังไหม ง้อสาวตัวนี้กระดานหลัง ทัดๆเลยพ่อฝากเบอร์โทรนะจ๊ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าจ้ะพ่อ
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปดค่ะ
หนึ่งเก้าหกศูนย์
หนึ่งเก้าหกศูนย์ค่ะ
ร้อยเอ็ดครับผม
พ่อยังเนาะจ้ะ
พ่นครับ
พอพ้นลอยเอ็ดนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อได้หกสิบห้านะคะแม่ลูก
หกกีฬาครับ
ซื้อสองได้สาม อ่าโทรหาพอพ้นพอพ้นลอยเอ็ดได้ค่ะส่งจากกิโลพอค่ะแม่นสนใจ
เขตอีสานครับ
โอ้ส่งฟรีในเขตอีสานพร้อมพอแล้ว สุดยอดใจถึงอีหลี <laughs> ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณนะคะ ต่อค่ะหนูเห็นง้อแม่นี่งามๆนี่เดี๋ยวหนูจะไปเบิ้งแม่นี่งามอีหลี แม่ได้นี่เบิ้งเนื้อหนังเป็นลันเป็นลันอยู่นี่ เนี่ย พ่อสวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าใดงามๆนี่พ่อ ห้าสิบเก้านะคะหัวสาวบ่พ่อ สาวจักปีแล้วพ่อ ปาดเบิ้งเนื้อหนังนะคะเบิ้งลั่นหนังแล้ว ลองหนังปาด สีแดงแดงจนแสบตา ปาดลั่นหนังเนื้อหนังไทยคุณนะคะ ปื๊ด นะคะ นมสีสีนมนมงามนั่นน่ะเห็นบ่ โอ้ค่ะ โอ้ งามอยู่เลยค่ะตัวนี้งามเลยล่ะคัดมาให้แล้วว่างามๆนี่เดี๋ยวไปถามเบอร์โทรสูงนี่ก็ประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบอยู่ค่ะ ถามเบอร์โทรพอแล้ว พ่อค่ะ อัน
ว่างนะ
ขอเบอร์โทรเนี่ยค่ะพ่อ
โอโทษที
จ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองค่ะ
หกสองหก
หกสองหกค่ะ
เก้าสองสองเจ็ด
เก้าสองสองเจ็ดพ่อยังจ้า
พอดม
พอดมง้วยจะใส่พอ
โกสม
โกสมที่ใสนี่บ่
อ่าบ้านยางน้อยยางไง
อ๋อบ้านยังหน่อยยังไงอ่าพอสม งัวอยู่โกสุมนะคะนี่ค่ะโอ้ยพอดมงัวอยู่โกสุมนี่ค่ะราคาห้าสิบเท่าไดก็พอ ห้าสิบเก้าค่ะตัวนี้สาวหน่อยนะคะสาวหน่อย สาวหน่อยงามๆค่ะว่าหน่อยดอกสาวใกล้สิผสมใดแล้วล่ะซื้อไปข้าวเดียวกับผสมใดเนาะพอเนาะผู้ใดสนอกสนใจโทรมาหาพอพอต่อรองได้บ่นี่ ราคานี่สมมติอยากได้ต่อได้อีกบ่ ต่อได้อีกต่อได้หมดมือวัตตะว่าขี้คานเว้าเนาะนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะว่าได้สนอกสนใจงัวสาวแดงๆงามๆโค้งสางใหญ่ๆนะคะโทรหาพอดมได้ค่ะงัวอยู่โกสมค่ะ พ่อขันส่งส่งแกกิโล โอ้พอแล้วหูบ่ดี หนูเนี่ยเว้าอยู่ไกลพอแล้วโพด พอแล้วหนูบอกก็พอแล้วอยู่ไกลโพด คันพ่อคันคันนี้พอส่งอีพอสิส่งจากกิโลจ้า ส่งบ่หนีงัวนี่
ลงว่าจะถือกัน
โอ้ว่าแต่ราคาถือใจกันนะคะส่งใสก็ได้บ่อยากเรียงการส่งการหาจังค่อยว่ากันเนาะพอเนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ เอ้ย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  โอ้มาขายงวดตอนนี้นายหอยหน่อยมาขายงวดตอนนี้ป้าดสุดหล่อจังเลย
ขอบสวัสดี
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ น้องบอสครับ
ชื่อน้องบอสครับน้องบอสมาขายวัวเหรอครับ
ครับมาแม่ลูก
โอ้คุณหน่อยโอ้ยนายหอยนายหอยนายหอยโอ้โอ้ ว่าได้ยานงัวเลยได้เนี่ยนะ <laughs> น้องบอสชื่อชื่ออะไรนะครับ น้องบอสขายวัวนายหอยนั่นนี่ค่ะ
นายหอยงัว
อนาคตนายหอยหน่อยนั่นนี่บ่ได้ยานงัวเลย ไปกลับบ้านกับกลับบ้านกับ กับน้าปะ ไปไหมไป เอ้ย เอ้ยเอ้ย จักปีแล้วค่ะนี่
สองปีกว่าค่ะ
โอ้ยเก่งแห้งมาขายงวดเลย
เดือนสิงหาเนี่ยแหละสิสาม
อืม ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ อย่างว่าคือเป็นยังสี่วะ อืมเออเท่าไรนั่น พ่อสวัสดีค่ะพ่อเปิดไว้เท่าไหร่นั่นค่ะ
เปิดไปสามห้า
ตัว
สามหก
สาม
สามเจ็ดนี่ล่ะ
ตัวนี้สามหกตัวนี้สามเจ็ด สาวแม่สาวบ่พ่อ
แม่สาวแล้วล่ะ
อ๋อนี่ค่ะตัวนี้สามสิบเจ็ดนะคะสีแดง แม่สาวจักปีแล้วเนาะพ่อนี่
สามปีครึ่งนี่ล่ะ
สามปีครึ่งอ่า ติดสัตว์จักเทียบไปนี่พ่อ
บอ
อืม อ่ะตัวนี้สามสิบหก
แมน
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้งัวโบด
เออหัวโวดหัวสาว
งัวสาวคือกันนี่ค่ะเนื้อหนังดีนะคะ
แมน
คุณนะคะหนังหนาหนา สามสิบหก
แม่สาวครับแม่สาว
แม่สาวคุณนะคะ
ฟันคูหนึ่งแล้ว
สาวฟันคูหนึ่งแล้วคุณหนังหนาหนาค่ะเบื้องท้ายเครื่องดำค่ะเดโบสค่ะตัวนี้สูงอยู่
ตำนี้บ่มี
บ่มีตำนี้นมซี นี่ค่ะ
เรียบเรียบดีเบิด
สะดือดีเล็บดี นี่ค่ะ
ติดต่อได้ครับ
ค่ะนี่ค่ะ
สนใจคุยราคากันเลยเนี่ย
สนใจกับคุยราคากันได้ค่ะนี่มันย้อนแสงจังน้อยเด้อนี่ เดี๋ยวหนูจะท้าทางไหนถึงสิบย้อนเนี่ยค่ะประกันทกประกันถอนค่ะ
แมน
หนาดีหนางาม ค่ะเล็บดีค่ะ พอฝากเบอร์โทรนะจ้า
ขอเบอร์โทรเนี่ยนะใช่
พี่คนซื้อดอกว่า
ขอเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้าค่ะ
หกสาม
หกสาม หกแปด ศูนย์เจ็ดสี่พอหยังค่ะ
พอไส้
พอใช่พอไส้หรือพอใช่
พอใช่
พอใช่ค่ะเนี่ยค่ะงัวอยู่ใส่นะพ่อ
อยู่ร้อยเอ็ดแต่สามารถ
โอ้งัวอยู่อาสมาดเฮานะคะส่งจากกิโลนะพ่อ
ลงหอดโคราชลงมา
ทรงทรงหอดโคราชลงมากก็คือในเขตภาคอีสานนะนะคะอ่านี่ค่ะเบิ้งขาไทยหางดีค่ะ แข้งขาใหญ่ ค่ะหนังหนาหนาแข้งขาใหญ่ค่ะผู้ใดสนุกสนใจโทรหาพอใช่ค่ะง่วแม่สาวค่ะสาวทั้งคู่นะคะตัวนี้สามหมื่นเจ็ดตัวนั้นสามหมื่นหกค่ะนี่ง่วงามคู่ตัวหนึ่งสีแดงตัวหนึ่งสีโบดนะคะมีแฟนซีอยู่ข้อค่ะหนางามๆค่ะเดี๋ยวให้เบิ้งหนาชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะหนางามทั้งคู่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะพ่อขอบคุณนะคะ หูดงัวบดราคางัวบดตัวนี้พ่อเปิดไว้เท่าใดนะจ๊ะนี่งัวพอบ่ เป็นงัวพอบ่คะ
แม่นอยู่
ตัวเท่าใดคะพ่อเปิดไว้เท่าใด
ตัวนี้ ห้องสามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันงัวสาวบ่พ่อ
แม่น งัวสาว
เอองัวโบดนะคะตัวนี้
งัวโบดดี
งัวโบดงัวสาวสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ค่ะตัวนี้ กุ้งพ่วงหางค่ะ
แม่
ร้อยห้าสิบยืนบ่พ่อ
สาว เนี่ยเอ้ยยื่นมาดู สาวงัวสาว
ค่ะ เนี่ยค่ะยางโชว์ให้เบิ้งค่ะประกันถกประกันถอนเนื้อหนังดีค่ะหนังหนาหนางัวโบดนะคะเบิ้งหางค่ะพ่วงหาง
จากก็บ่ฮอน้อยๆก็บ่
เบิ้ง เอียงก็พอ เอียงก็พอมาไว้กันนะ สะ
แม่สาวก็คักได้สนอกกราบกับบ่พ่อน้อยๆก็บ่ซ้อนนี่
อ๋อแม่สาวคักๆได้นี่พอแล้วว่า กาบกับบ่ฮอนอกับบ่ซ้อน
เออน้อยๆก็บ่ซ้อน
นอหน่อยกับบ่ซ้อนอ๋อสาวคักสาวแน่พอว่าสาวจักปีหรือบ่นี่พ่อ
ว่าก็ได้สามปีกว่า
สามปีกว่า
สาม สามปีครึ่งประมาณ
สามปีครึ่งนะคะแต่ว่าท่านได้สมนะพ่อเนาะ
ว่าท่านได้สมว่าท่านได้ครับว่าท่านขึ้นเกียร
บ่ท่านบ่ท่านได้สัตว์จักเสีย ค่ะผู้ใดสนอกสนใจพ่อฝากเบอร์โทรนะจ๊ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
ห้าสามหนึ่งสาม
ห้าสามหนึ่งสามพี่พ่ออย่างเนาะค่ะ
พอโบเลียน
พ่อบัวเลี้ยนง้ออยู่ไสพ่อ
ที่จากที่สมเด็จที่สมเด็จร้อยเอ็ด
อ๋อง้ออยู่สีสมเด็จร้อยเอ็ดส่งจากกิโลพ่อส่งบ่นี่
กิโล
ส่งบ่ขันขันสมมติว่ามีคนสนใจนี่เพิ่นว่าให้ส่ง
จะส่งได้อยู่ครับส่ง
ส่งได้คือการผู้ใดสนอกสนใจโทรมาหาพ่อแล้วมาต่อรองราคาได้อยู่เนาะพ่อเนาะ สามหมื่นสี่พันเท่าใดก็พอ
สามหมื่นสี่พันส่วน
สามหมื่นสี่พันถวนถวนนะคะสาวโค้งสร้างใหญ่ๆสาวโบสค่ะผู้ใดมักงัวเท่าโบสนะคะ หัวโบสมูนี่ทรงลูกแดงอยู่ด้วยนี่
แดงงาม
ลูกแดงอยู่ค่ะเพราะว่าอยู่เฮียนก็เลี้ยงมัวโบสอยู่แล้วก็ทรงลูกแดงแบบแดงเลย
มันก็ยังอมแดงมีแน่แล้ว
จ้าอมแดงตาเบ้าตาแล้วก็นี่โอ๊ย นู้สิยาง นู้สิยางเบื้องหน้าแล้วนี่ค่ะหน้าแล้วนะคะ บังตาดำหูดำแข้งขาดำเล็บดี อ่าเรื่องดีเนาะพ่อเนาะ
แน่น
ดีมาสุยางต่อร่องใดพอพ่อขอบคุณหลายๆค่ะผู้ใดสนจนอกสนใจโทรหาอีพ่อโบเลียนนะคะงัวอยู่สีสมเด็จบ้านเฮานี่แหละค่ะ อ๋อไปต่อ นี่ค่ะป้าดนี่หัวขาว ขาวสายหู งัวไผ่เนาะนี่ตัวนี้ คืองามแต่ โอ้ หนังหนาหนา งัวไผ่เนาะค่ะตัวนี้ หนังหนาหนา นี่ค่ะสายเท่านะคะมูนีงัวเท่าหลายเท่าตัวผู้ นี่ค่ะงัวเท่าหลายนะคะมูนี แต่ตัวนี้งามตัวนี้เท่านี่ก็เท่าผู มาใส่ตัวนี้ งัวตัวนี้งามค่ะค่ะ ว้ายงามเลย เราจะยางข้างไหนให้มันงามให้มันเห็นชัดๆนี่ งัวไผ่เนาะค่ะงัวพี่บอ โอ้ โอ้พี่หัวตะซื้อน้ำเพิ่นมา ค่ะอืมพี่ซื้อมาเท่าใดคะนี่ โอ้แสนสี่แม่ลูกเลยนะคะอืมพี่เพิ่นหัวตะซื้อมานะคะแสนสี่ ตัวนี้คืองามแต่ป้าดไปเบิ้งต่อค่ะ เอ นี่ค่ะ แม่นี่ก็งามเลยนี่ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะศิลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศการซื้อขายงัวโคกระบือนี่ค่ะ ไปกับเฮาก็เห็นงัวทั้งงามทั้งงัวกลางแล้วก็อ่าหลากหลายราคานะคะ บรรยากาศการซื้อการหาก็ยังอ่าคึกคัก คือเก่าค่ะก่อนจะฮอดปีใหม่อีกสามมื้อนึงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ